เขาบอกว่าถ้าถ้าไก่แพ้แล้วคือต้องต้องหยุดชนเลยใช่ไหม
แต่ว่า หยุดชนแล้วครับต้องพักผ่อนทำหน้าที่ของพ่อพันธุ์และพ่อพันธุ์หนึ่งตัวนี้สามารถจะมีเมียได้ประมาณถึงยี่สิบได้
ชิล โอ้โห
แต่สายพันธุ์ของผมก็จะเป็นมวยวงนอกคือไม่ปะทะด้วยชิ่งเตะ ออกเหลี่ยมออกออกเหลี่ยมออกลีลา
เอ้ยเฮ้ยโอ้โห ที่บ้านพระเอกของผมนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ ใช่จริงเหรอ แต่ผมเช็คมาแล้วนะฮะยืนยันว่าที่นี่ใช่เลยนะฮะนี่คือฟาร์มของเขานะครับผมพระเอกที่เขาเรียกกันว่าเจ้าพ่อไก่ชนแล้วก็เจ้าพ่อควายสวยตอนนี้นะครับบ้านเขาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ เราดูกันว่าการที่เขาเคยเป็นพระเอกยังเป็นโอ้โหดาราที่โด่งดังมากนะฮะมาใช้ชีวิตแบบเกษตรกรตอนนี้ อันไหนมันมีความสุขมากกว่ากันฮะอีกสักครู่เดียวเจอกับคุณน้ำรพีภัทรแน่นอน สวัสดีครับคุณน้ำครับผม
สวัสดีครับพี่แมทธิวครับโอ้โห
โอ้โห ทำอะไรคะเนี่ย
กำลังเช็ดน้ำไก่ครับ
เช็ดน้ำไก่ทำไมต้องเช็ดครับ
ครับ ก็คือเราต้องดูแลแบบผิวพรรณเขาให้เขาแบบว่าคลายร้อนแล้วก็มาเช็คดูสุขภาพเขาว่าเป็นยังไง
จริงหรือเปล่าโอ้โหนี่นี่ชนมากี่ไฟต์แล้วฮะตัวนี้ประมาณ
ใช่ครับ อันนี้ชนมาทั้งหมดสี่ไฟครับ
สี่ไฟต์
สี่ไฟ
ชนะชนะสามแพ้หนึ่งบ้างอย่างงี้ไหม
ชนะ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 สามครับแพ้หนึ่งแต่ว่า
อ่าเขาบอกว่าถ้าถ้าไก่แพ้แล้วคือต้องต้องหยุดชนเลยใช่ไหม
หยุดชนแล้วครับ
หยุดชนเลยเพราะมันจะมันจะจำได้
หยุดชนแล้วแล้ว ใช่ครับคือเนี่ยในช่วงนั้นเขาก็ถือว่าถือว่าเขาสร้างชื่อเสียงทำคุณงามความดีให้เราก่อนหน้านี้แล้วสามเที่ยวแล้ว
อืม อ่า อ่าโอเคพักผ่อนชิล
ต้องพักผ่อนทำหน้าที่ของพ่อพันธุ์แล้วแต่ว่าก็ต้องสุขภาพแข็งแรงเพราะการที่จะมีทายาทเนี่ยมันก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีเพื่อที่ลูกของเขาได้ออกมาเนี่ยถ่ายทอดพันธุกรรมเขาได้ดีด้วย
อืมอืมอืม โอ้คือเราต้องไม่ไม่ retire ตอนที่แบบว่าไม่ไหวแล้วเดินแบบว่าแย่แล้วนะ
ไม่ไม่ ได้ครับ ดูแลเขาไปตลอดครับตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นนักกีฬายันยันตอนที่เขาเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
นั่นแหละครับ
นี่เป็นไก่จากประเทศอะไรครับ
อันนี้ไก่ชนสายพันธุ์พม่าครับ
สายพันธุ์พม่านะฮะ
สายพันธุ์พม่าเดี๋ยวนี้จะเป็นที่นิยมครับเขาชอบไก่เขาเรียกว่าไก่ไก่ชนที่เป็นสีเยียสีเขาเหมือนตัวเมียสร้อยเขาจะเป็นแบบสร้อยกลมๆเหมือนตัวเมียอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ได้
เขาบอกว่าคนเลี้ยงไก่นี่คือบางคนรักยิ่งกว่าเมียอีกนะเนี่ยใช่ไหม
ได้รับความนิยม
<laughs> จริงเปล่า
<laughs> ก็จะยิ่งกว่าเมียก็ไม่ใช่แต่ก็ต้องดูแลต้องดูแลอย่างดีเพราะว่าเขา
<laughs> ก็คือดูแลดีแน่นอน
สร้างชื่อเสียงให้กับเราแล้วเขาก็เป็นเขาเรียกไปต่อสู้เพื่อเพื่อเรา
ครับผม
ก็ต้องดูแลแลให้ดีครับดูแลให้ดี
มีไก่ชนกี่ตัวให้ตอนนี้รพีภัทรฟาร์ม
เกือบร้อยครับเกือบเกือบร้อยเกือบร้อย
เกือบร้อย นี่คือคือไก่ที่ยังยังสามารถยังชนอยู่
ยังชนได้ครับแล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยรวมแล้วก็ประมาณเกือบร้อยครับภายในฟาร์ม
โอ้โห โอ้แล้วแล้วลูกไก่ล่ะฮะ
ลูกไก่ก็ที่นี่ก็เพาะไว้บ้างครับเพาะไว้บ้างไม่มากแต่ก็คือผมจะเปิดเป็นระบบลูกฟาร์ม คือจะให้พ่อแม่พันธุ์เข้าไปแล้วก็เมื่อเวลาเขาเพาะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็เขาก็จะมาส่งเราตอนที่เป็นไก่หนุ่มไก่สาวอีกทีหนึ่งก็เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนที่สนใจเกษตรกรที่เขาอยากจะเพาะพันธุ์แต่ว่าไม่ได้ไปชนเพาะส่งเราอย่างเดียวเพื่อสร้างรายได้ครับ
ครับ โอเคเลยอ่ะ
ครับนะ
ซึ่งตรงนี้พื้นที่ก็กี่ไร่ครับ
ทั้งหมดแปดไร่ครับ
แปดไร่โอ้โห
แปดไร่
เต็มที่เลย จัดเต็ม ขออนุญาตเดินทัวร์สักนิดนึงนะฮะ
ได้เลยครับพี่ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อครับ
ได้ครับ
อ่ะ
นี่พ่อพ่อพันธุ์หลักที่นี่ผมใช้สองตัวนี้
สองตัวเองเหรอ
สองตัวนี้
โอ้
พ่อพันธุ์หนึ่งตัวนี้สามารถจะมีเมียได้ประมาณถึงยี่สิบได้
โอ้โห
แต่แต่เราไม่ได้แต่เราไม่ได้
โอ้อยากเป็นไก่เลย
<laughs>
<laughs> มีไก่พม่า มีไก่ไทยด้วยไหมครับ
ไก่ไทยมีน้อยครับคือจะมีแบ่งแบ่งพรรคพวกมาเลี้ยงบ้างแต่ที่เนี้ยสายพันธุ์หลักจะเป็นพม่า
อืม
พม่า
ได้ผมได้ข่าวมาว่าคือไก่พม่านี่จะเป็นเป็นแบบตีแบบโหดสายดุหน่อย fighter ถ้าเป็นไทยนี่จะเป็นแบบมวยฝีมือป่ะ
ก็ ก็พม่าพม่านี่จริงๆเป็นเป็นมวยฝีมือนะครับพม่าเนี่ยเป็นคือเป็นบางทีเป็น
อย่างงี้ไหม เหรอ
เป็นมวยวงนอกแต่ไก่ไทยเนี่ยจะเป็นไก่ที่โอ้เป็นมวยเข่า
อ่าคือจับ
จับตีใช่ครับเป็นมวยเข่ามวยวงในแต่พม่าจะเป็นมวยวงนอกซึ่งที่เนี่ยสายพันธุ์ของผมก็จะเป็นมวยวงนอกคือไม่ปะทะด้วย
กดที
หาโอกาส
เหรออืม
ชิ่งเตะ ออกเหลี่ยมออกออกเหลี่ยมออกลีลาเพื่อที่จะหาช่องออกอาวุธของผมเป็นอย่างนั้นไก่ที่นี่จะเป็นอย่างนั้นครับ
จริงป่ะ สุดยอดน่าสนใจนะอยากเห็นการฝึกแล้วอะ
ครับ
<laughs> เราเป็นคนเคยแบบว่าอยู่เมืองเป็นหลักอะนะ
อือหือ
พอเรามาอยู่แบบนี้มันมันเบื่อไหม
มันค่อนข้างชีวิตเราจะค่อนข้างจะเร่งรีบออกบ้านสายนิดนึงก็ไม่ได้แล้วเพราะรถมันก็ติดแล้ว
อือฮึ และนี่นะครับอยู่ที่รพีภัทรฟาร์มครับแนะนำหน่อยเราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครนายกครับอำเภอบ้านนาตำบลบ้านพริกย้อนไปเลยก่อนที่ผมจะมาอยู่เนี่ยตรงนี้ก็เป็นแบบว่าที่ของบรรพบุรุษทุ่งนาเปล่าๆเลยแล้วก็ยายเขาก็ยกให้แม่ผมแม่ผมก็ยกต่อมาให้ผมกับพี่สาวอีกทีนึงแล้วตอนนั้นตัวผมเองไม่มีที่ในกรุงเทพก็มีแค่บ้านที่เป็นทาวน์โฮมอยู่
ฟาร์ม อ่า ซึ่งก็เลี้ยงไก่อยู่แล้วด้วย
เลี้ยงไก่แต่มันก็ไม่พอเราเริ่มจะอินขึ้นเรื่อยๆมันก็เริ่ม
อ่าคือเราเริ่มเข้าวงการไก่ชนยังไงฮะ หรือเลี้ยงเลี้ยงไก่ยังไง
ก็ ตอนเด็กๆผมเคยเลี้ยงอยู่แล้วครับพี่แล้วก็พอหลังจากนั้นก็คือห่างหายไปตอนที่ช่วงเป็นนักแสดงไปเป็นดัชชี่ห่างจากไก่ไปเลยเพราะว่าเราไม่มีเวลาต้องดูแลแล้วแต่คือหลังจากนั้นเนี่ยคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วไปเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับเป็น ครับ อ่าฮะ
และครั้งนี้โอ้โหอินหนักเลยเพราะว่าเราเองทุนเราก็เริ่มมีแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเวลาขึ้นขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เลยกลับมาเลี้ยงครั้งนี้จริงจังเลย
เหรอ
พอจริงจังครั้งนี้บ้านก็มันจะไม่พอแล้ว
<laughs>
ที่อยู่ข้างบ้านมีประมาณวากว่าๆแต่มันเป็นทาวน์โฮมครับยาวๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีสุ่มไก่เรียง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 ไป วันหนึ่งมันต้องขยับขยายแล้วเพราะว่าไก่เราเริ่มเยอะขึ้น
ครับ อืม
ก็เลยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นมาที่ที่ตรงเนี้ยที่ที่ฟาร์มรพีภัทรฟาร์มปัจจุบัน
อ่าก็คิดได้ว่าเอ้ยเรามีที่อยู่แล้วเราก็มาทำฟาร์มเลยดีกว่า
ครับ ใช่ครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ที่เนี่ยเป็นที่อยู่หลักแล้ว
เหรอ ครับ
ที่กรุงเทพก็เป็นแค่เอาไว้บางครั้งที่ต้องไปถ่ายละครแล้วก็ต้องมีถ่ายติดต่อกัน สองถึงสาม วันก็จะไปค้างอยู่ที่บ้านกรุงเทพ
อ๋อจริงๆแล้วรพีภัทรฟาร์มคือทำอะไรบ้างฮะคือเลี้ยงไก่ชนแน่นอน
อืมครับ
อ่าเพื่อที่จะนำไปชนเองอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เลี้ยงเพื่อขายด้วย
ใช่ครับไก่ชนนี่คือคือรายได้หลักของที่ที่ฟาร์ม
อือหือ
ก็มีทั้งแบ่งปันสายพันธุ์ด้วยแล้วก็เราก็เลี้ยงชนเองด้วย
อือหือ
คืออันนี้เป็นเป็นรายวันนะครับไก่เนี่ยจะเป็นรายวันเพราะว่าสามารถที่จะแบ่งปันได้ทุกวัน
รายวันนี่คือยังไงนะ
รายวันก็คือก็จะมีคนเขาทักเข้ามาเพื่อติดต่อขอแบ่งสายพันธุ์แล้วก็จะมีรถที่วิ่งรับส่งไก่โดยเฉพาะเราแพ็คใส่กล่องไว้เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมาวิ่งรับที่ฟาร์มเราเพื่อที่เข้าไปในกรุงเทพแล้วก็กระจายไปตามจังหวัดต่างๆนี่คือรายได้รายวันหลักๆของที่นครนายกนะครับที่ที่ฟาร์มที่นครนายกถ้ารายรายเดือนก็เป็นยังคงเล่นละครอยู่พี่
อือหือ อ่าฮะ อ๋อ ครับ
ยังคงเล่นละครอยู่ก็ยังมีรายเดือนเกี่ยวกับละคร
ยังมีเรื่อยๆนะ อือหือ
แล้วก็รายได้รายปีก็เป็นเรื่องเนี่ยเพิ่งมามาเริ่มเลี้ยงได้ประมาณสองปีกว่าเข้าสามปีครับ
อือหือ
ก็เป็นควายสวยงาม
ควายสวยงามประกวดแบบเหมือนหมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ควายเหล่านี้เป็นควายสายพันธุ์ไทยแล้วก็สายเลือดของเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ามาจากอุทัยธานีเป็นสายพันธุ์ควายยักษ์ควายใหญ่
อ่าฮะ อ่าฮะ ควายสวยมันต้องหน้าตายังไงฮะ
หน้าตาเหรอครับ
สัดส่วนต้องแบบว่า
สมส่วนนะครับคือด้านหน้าหน้าก็ต้องสวยหุ่นก็ต้องสวยลำตัวสวยแข้งขาการยืนบุคลิกมันก็ต้องดี
อ่า อือหือ ต้องเชื่องด้วยไหมคือหมายถึงว่า
เชื่องด้วยครับควายเหล่านี้ต้องเชื่องถ้าไม่เชื่องนี่เราเอาไม่อยู่นะเพราะว่าน้ำหนักตัวเขาเนี่ยแต่ละตัวควายที่ประกวดในสนามเนี่ยตัวเป็นตัน
ทำยังไง เวลาประกวดคือเขาต้องต้องต้องทำยังไงจูงเหมือนเหมือนหมาอย่างนี้เหรอจูงตามเราอย่างนี้
จูงครับใช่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 แล้วก็ยืนมายืนมายืนจัดท่าให้กรรมการดูในส่วนต่างๆของร่างกาย
โอ้โห โอ้โห
และในส่วนต่างๆก็จะมีคะแนนของความสวยงามในแต่ละส่วนเนี่ยแตกต่างกันออกไปก็จะมีคณะกรรมการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องควายไทยควายสวยงามเนี่ยเขามาลงคะแนนกัน
เหรอ ได้ถ้วยรางวัลแล้วก็มีเงินรางวัลด้วยไหมประกวดควาย
ครับ ก็มีครับมีมีทั้งถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลแต่ว่าจริงๆค่าใช้จ่ายเนี่ย
เหรอ
การเอาควายไปประกวดแต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าต้องมีทั้งรถบรรทุกค่าที่พงที่พักอะไรเอง
อืม
รางวัลเนี่ยถือว่าเป็นแค่เหมือนเป็นสินน้ำใจส่วนใหญ่ผมก็จะให้กับคนเลี้ยงคนจูงไปเลย
ครับอือหือ
ควายนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นความสุขเลยแหละครับเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเลยพี่เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเลยบางคนเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่เราอาจจะเลี้ยงเราเลี้ยงควายซึ่งมัน
ครับ เออเออ ก็ใหญ่กว่านิดนึง
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะเลยล่ะ
<laughs> ค่าใช้จ่ายในการให้อาหารควายเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ฮะ
ไม่สูงเพราะว่าควายเนี่ยเขากินแต่หญ้ากับฟางแค่นี้
เหรอ อืม อ่า
คือในในตัวเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นสารที่อยู่ในกระเพาะเขาที่มันแลกเปลี่ยนจากหญ้าและฟางเนี่ยเพื่อกลายเป็นโปรตีนไปเลี้ยงร่างกายเขา
ครับ
ซึ่งหญ้ามันก็สามารถหาได้ทั่วไป และที่นครนายกเนี่ยคือจะไม่ค่อยไม่ค่อยแล้งขนาดนั้นบางตัวกำลังให้นมลูกก็อาจจะมีโปรตีนเสริมไปบ้างแค่นั้นเอง
อ๋อ อืม ตื่นมาวันหนึ่งน้ำทำอะไรบ้างครับที่นี่
เช้าก็เดินลงมาดูไก่ดูความเรียบร้อยเพราะว่าในฟาร์มเนี่ยมีน้องๆอยู่แล้ว
ครับ
ดูแลความเรียบร้อยทั้งเรื่องควายเรื่องไก่แล้วก็มีเขาดูทำคงทำครัวอาหารอะไรของเขาเนี่ยมีอยู่ในโซนเนี้ยมาดูความเรียบร้อยว่าน้องขาดเหลืออะไรไหม
อืม ครับ
มีอะไรที่เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมก็มาบอกเราเดี๋ยวจะช่วยกันแก้กันไปภายในฟาร์ม
อ่าก็เช็คไปเราเป็นคนเคยแบบว่าอยู่เมืองเป็นหลักอะนะ
อือฮึ
สีสันแสงสีทุกอย่างพร้อมแล้วมาอยู่แบบนี้มันมันเบื่อไหมอะ
อือฮึ ผมชอบแบบนี้มากกว่า
ชอบนี้มากกว่าอยู่แล้ว
ชอบเพราะว่าตอนนั้นที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันค่อนข้างชีวิตเราจะค่อนข้างจะเร่งรีบออกบ้านสายนิดนึงก็ไม่ได้แล้วเพราะรถมันก็ติดแล้ว
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ทุกอย่างมันต้องแข่งขันกับเรื่องเวลาแข่งขันกับเรื่องหลายๆอย่างพอมาอยู่ตรงนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครชีวิตจังหวะชีวิตมันไม่ต้องเร่งรีบด้วย
อ่า
slow motion
ไม่เครียดไม่อะไร
ไม่เครียดด้วยแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรารักด้วยเนี่
อยู่นี่ก็
ยอยู่ตรงนี้มันมันกลายเป็นว่าสมองเราเบา
อืม
มันสบายมันเบาสมองมาก
อะไรที่ทำให้มีความสุขมากที่สุดในในแต่ละวันที่นี่
ก็เนี่ยแหละครับได้อยู่กับสิ่งที่เรารัก
คือการที่เราไม่เครียดนะนะ
ใช่ครับไม่เครียดแล้วก็คือได้อยู่กับทั้งทั้งลูกใกล้ชิดกับลูกด้วย
อืม
แล้วก็ได้อยู่กับสิ่งที่เรารักด้วยแล้วก็ได้อยู่กับบรรยากาศที่ที่เราอยากจะอยู่แบบนี้ด้วย
ครับ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันทุกอย่างองค์องค์รวมมันกลายเป็นมวลความสุขเกิดขึ้นภายในที่นี่ที่เดียว
โอ้ดีจังเลยแฟนอยู่นี่ก็ช่วยอะไรบ้างฮะในในฟาร์มอ่า
หน้าที่หลักก็คือเลี้ยงลูกเลยเลี้ยงลูกเลยแล้วอาชีพเสริมของเขาก็มีแบบกระเป๋าแบบกระเป๋าของเด็กปักชื่ออะไรอย่างเงี้ยที่นอนเด็กปักชื่อ
เลี้ยงลูกไป อือฮึ
ก็มีคนสั่งมาเรื่อยๆนั่นแหละครับก็อยู่ภายในบ้านนะครับมีความสุขดูแลลูกไป
คืออยู่นี่มันเหมือนว่ามีโอกาสได้แบบใกล้ชิดกันมากขึ้นไหมเครียดน้อยลงมันมันทำให้แบบว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มัน happy ขึ้นไหม
มันก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันน่ะหันไปหันมาแล้วก็เจอกันคือได้อยู่ใกล้ชิดเขาอ่ะเขาก็ได้เห็นเราด้วยเราเราก็ได้เห็นเขาด้วยได้เห็นลูกด้วยอยู่ภายในสายตาเราด้วยมันก็ยิ่งยิ่งมีความสุขไปใหญ่
ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะฮะอีกสักพักหนึ่งเราจะไปเดินชมฟาร์ม
ฮะ พาทัวร์
แล้วก็ขออนุญาตถามถึง จุดอื่นๆ อย่างเช่นจุดเปลี่ยนในชีวิตว่ามันมีอะไรบ้างนะ
อืม ได้เลยครับพี่ได้ได้โอเค
ขอบคุณครับ คุณยังมีสิ่งหนึ่งที่ราคาสูงและมูลค่ามากกว่านั่นเอง
คือควายครับ
สนามซ้อมเหรอครับ
ใช่ครับ
หรือว่าตีกันจริงเลยได้ที่นี่
อันนี้คือสนามซ้อมคัดสายพันธุ์ก่อนที่เราจะแบ่งให้กับลูกค้าที่เขาสนใจจับมา เตะให้เขาดูให้เห็นเชิงชนเลยว่าถูกใจเขาหรือเปล่า
อืม
นั่นแหละครับพอเขาชอบไปก็จะเหมือนเป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์หลังจากนั้นเขาก็จะไปปั้นกัน
ก็จะไปดึงไปแล้วก็ไปปั้นต่อ
ใช่ครับผม
อย่างนี้สุดยอดโอ้นี่ถ้วยรางวัลคุณเยอะมากเลยนะ
ครับ ครับก็เป็นในนามของสอมีสุวรรณครับไปพอไปแข่งขันเนี่ยก็จะไปกันทีโอ้โห
นี่ ขนกันไป
ห้าห้าหกสิบคน
จริงเหรอ
ทีมงานก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป
อ่าฮะ
ก็มีพี่ชายผมพี่เบิร์ดสอมีสุวรรณเป็นคนคัดนักกีฬาเพื่อจะเข้าทีม
อ่า เหมือนเป็นแมวมองอย่างนี้
อ่าก็หลังจากนั้นก็จะมีเทรนเนอร์
อืม
ไปโค้ชมีเทรนเนอร์เพื่อฝึกซ้อมให้เขาออกกำลังกายสร้างความแข็งแรงให้กับเขาแล้วก็จะมีมือน้ำคอยดูแลในระหว่างตอนการการแข่งขันอีก
อ่าอ่า อ่าเป็นแบบพี่เลี้ยง
ทุกอย่างเนี่ยมันก็องค์ประกอบมาจากทีมงานเราหลายสิบคนที่อยู่ในทีมงาน
ครับจะ
สร้างกันมาให้เป็นมีสุวรรณทีมแล้วก็เนี่ยได้ถ้วยรางวัลก็ถือว่าเป็น กำลังใจให้กับสำหรับคนที่เพาะเลี้ยงไก่ชนครับ
บางคนที่อาจจะไม่เคยสัมผัสหรือว่าไม่ได้รู้เรื่องไก่ชนสักเท่าไหร่ก็อาจจะมองเห็นว่าเป็นการแบบว่าทรมานสัตว์หรือว่าทารุณอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
ครับ ฮะ ครับ มันมีเป็นเกมกีฬาครับซึ่งมีอยู่ในมีกติกาที่ที่เป็นมาตรฐาน
อือหือ
ที่ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันระหว่างสองฝ่ายเขาเรียกเป็นกีฬาเชิงอนุรักษ์เป็นสันทนาการอย่างหนึ่งที่อยู่คู่คนไทยมานานอีกอย่างหนึ่งอย่าให้มองแค่ด้านเดียวมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
อือหือ
โดยที่ไม่ต้องพึ่งหรือไม่ต้องเอื้อกับตลาดกลางหรือพ่อค้าคนกลาง
อ่าเข้าใจครับนอกจากไก่ชนแล้วที่สามารถเพิ่มมูลค่ามีราคาที่ค่อนข้างจะดีคุณยังมีสิ่งหนึ่งที่ราคาสูงและมูลค่ามากกว่านั้นเองใช่ไหมนั่นคือ
ครับ ฮะ คือควายครับ
ควายเดี๋ยวจะถามกันต่อแต่ขออนุญาตไปชมตัวแบบว่าเจ๋งๆเลยดีกว่า
ครับ หน้าคอก ที่หน้าคอกเลยครับ
มา
นี่ครับ
เฮ้ย มัน ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
อีกนิดนึงจะใหญ่เท่าช้างแล้วนะ <laughs> เรียกว่าควายพันธุ์อะไรฮะ
<laughs> อันนี้ก็คือสายเลือดเขาเป็นควายจากอุทัยธานีเขาเก็บรักษาควายที่มีโครงสร้างใหญ่
อือหือ
จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่มาผสมกันเพื่อให้ให้ควายที่ควายไทยที่ยังมีโครงสร้างที่ใหญ่โตสวยงาม
อือหือ อ๋อไม่ได้ไปผสมกับตัวที่เล็ก
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมสุดยอดเลยนะฮะชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อดวงดาวครับ ชื่อดวงดาว
ดวงดาวนะครับผมสายประกวดมามากี่แมตช์แล้วครับ
ใช่ครับก็ เดินมาหลายสนามนะครับแต่ว่าแชมป์ที่ที่ภูมิใจกับเขาที่สุดก็คือเมื่อสองปีที่แล้วได้ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ
อือหือ อ๋อเหรอ
ที่จังหวัดอุทัยธานี
ว้าว
อุทัยธานีก็คือเหมือนเป็นเป็นแหล่งเลย
เป็นแมตช์ใหญ่เลย
เป็นแหล่งของควายงามควายยักษ์
ครับ
ก็ถือว่าเป็นถ้วยรางวัลที่ที่ที่ภูมิใจ
ครับ
กับกับแม่ควายตัวนี้ครับ
โอ้โหประกวดทีนี้เขามีควายกี่ตัวครับเวลาเข้า
โอ้ในสนามมีเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเลย
เป็นร้อยครับและคือพอเขาได้ถ้วยพระราชทานเนี่ยคือแกรนด์แชมเปี้ยนเพศเมียเนี่ยเขาก็ต้อง
อือหือ อ่าฮะ
วัดในรุ่นเขาเองซึ่งซึ่งตอนนั้นในรุ่นเขาเองเนี่ยก็มีหลายสิบตัว
อ่าฮะ
รุ่นอื่นๆก็มีอีกหลายสิบตัว
แบ่งแบ่งรุ่นยังไงนะครับ
มีแบ่งกันตามเรื่องฟันครับฟัน
เรื่องฟันด้วย
ฟันก็จะมีฟันน้ำนมฟันแท้หนึ่งคู่ฟันแท้สองคู่แล้วก็มากกว่านั้นขึ้นไป
อ๋อเหรอ
ซึ่ง เพศเมียเนี่ยก็มีประมาณเป็นร้อยเหมือนกันเพศผู้ก็มีเป็นร้อย
โอ้โห โอ้โห
แต่คือพอเวลาเขาชนะในรุ่นแล้วเนี่ยก็ต้องมาวัดกันรวมกับทุกๆรุ่นอีกเพื่อให้ได้แกรนด์แชมเปี้ยนของงานนั้น
อ๋อคือจริงๆแล้วก่อนแข่งนี่จะต้องทำน้ำหนักหรือจะต้องมีการแบบว่าทำให้สวยงามกว่าเดิมได้ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องให้กินแบบเต็มที่แต่ละส่วนมันจะมีคะแนนของมันที่แตกต่างกันออกไปครับ
อ่าคล้ายๆเพาะกายอย่างนี้ใช่ไหมมันคือต้องต้องดีทุกส่วน
ใช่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  ต้องดีทุกส่วนครับ
สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหเอาบอกตรงแล้วไม่เคยเห็นควายที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ครับ
จะขายไหมมีขายไหมฮะ
อ๋อ ไม่ได้ขาย
แน่นะแน่ใจนะคุณเคยขายแล้วในตัวหนึ่ง
ไม่ได้ขายครับ เคยขาย
ยังไงฮะ
ขายวิธีนอนไม่หลับอยู่หลายวันเลย
เกิดอะไรขึ้นฮะช่วงนั้นมัน
ก็ ดันไปเราเราก็กะว่าจะไม่มีคนซื้อนะครับเราก็ตั้งราคาเอาไว้ว่ากะไม่มีใครซื้ออยู่แล้ว
อืม
จริงๆมาให้ผมเป็นล้านแล้วล่ะไอ้ควายตัวที่ผมขายไปนะครับ
ครับ
แต่ผมบอกไม่
ไม่เอาไม่เอาตั้งไว้ตั้งไว้เท่าไหร่ฮะ
ไม่เอาผมบอกว่า ไปบอกให้ทุกคนสู้ๆนะบอกว่า
อ่า
คือถ้าแบงค์พันสักสองกิโลอย่างเงี้ยค่อยพิจารณาพิจารณา
ไม่ได้อ่าสองล้าน
ก็สองล้านผ่านไปแล้วก็กะว่าไม่มีใครเอาแล้วผมก็กะไปเลี้ยงเดินสนามประกวดของผมเหมือนกันแต่เมื่อมีคนเขามากล้าสู้ก็เลยสุดท้ายก็ต้องยอมให้ไปเขาบอกว่าขอต่อทีเดียวได้ไหมสองล้านขอทอนบาทหนึ่งได้ไหม
ครับ
โห บาทหนึ่ง <laughs> ก็สุดท้ายก็ต้องให้เขาไปเล่นละครดราม่าร้องไห้มาก็เยอะแต่มันมันดังไม่เท่ากับขายควายตัวเดียวร้องไห้ขายควายตัวเดียวร้องไห้
ขายควายตัวเดียวร้องไห้
คนแบบโห
อืม อันนั้นมันน้ำตาจริงไง
ครับ
ไอตอนเสียควายตัวนั้นไปชื่ออะไรฮะควาย
ชื่อตัวนั้นชื่อเจ้าเพลินครับ
เจ้าเพลิน
เจ้าเพลินเพราะสุดท้ายมันเขาเรียกว่าอะไรคำพูดมันเป็นนายเราเราพูดไปแล้วครับพูดไปแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราที่เราพูด
อืมคำพูด โอ้โหถือว่าเป็นฟาร์มที่สมบูรณ์มากๆเลยนะฮะมีทั้งไก่ชนมีทั้งควายสวยนะฮะบ้านคุณก็อยู่ตรงนี้ฮะ
ครับ ครับ ครับ
ลูกสามแล้ว
ครับ
โอ้โหเหนื่อยไหมฮะชีวิตช่วงนี้
สนุกครับเหนื่อยแต่สนุกเหนื่อยแต่สนุกเนี่ย
อ่า มีความสุขกับเด็กๆแล้วก็แล้วก็มีความสุขกับฟาร์มของเราอะเนาะ
ใช่ครับเหนื่อยแต่สนุก ใช่ครับใช่
อยู่วงการบันเทิงมากี่ปีแล้วฮะน้ำ
เข้าสู่ปีที่ยี่สิบครับ
เข้าสู่วงการด้วยการประกวด
ประกวด ประกวดดัชชี่บอย
ประกวดดัชชี่บอยฮะ
ปีสองพันหนึ่งครับ
สำหรับใครที่ไม่รู้อธิบายให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงฮะดัชชี่บอย
ดัชชี่บอย
<laughs> มันจะมีนะมันจะมีนะ
ก็จะเป็นการประกวดของเอ่อเพื่อหานักแสดงอะครับผมเป็นเป็นกลุ่มวัยรุ่น
อ่าฮะ อือฮึ
มีทั้งดัชชี่บอยดัชชี่เกิร์ล
ครับ
ในตอนนั้นก็จะเป็นเหมือนการค้นหานักแสดงเพื่อเข้าสู่สังกัดช่องเจ็ด
แล้วคือเราได้แชมป์ดัชชี่ใช่ไหมฮะตอนนั้น
ได้ครับได้ดัชชี่บอย
ละครเรื่องแรกอะไรฮะจำได้ไหม
ผีขี้เหงาครับตอนนั้นโขคือยังอยู่มัธยมอยู่เลยต้องไปเล่นเป็นเด็กมหาลัย
มีการฝึกมาก่อนไหมฝึกการแสดงหรืออะไรต่างๆอ่าฮะ
มีเขาไปส่งไปเรียนการแสดงครับส่งไปเรียนการแสดงบุคลิกภาพอะไรเงี้ยพอเวลามันถึงไปต้องถ่ายจริงๆโอ้โหมันตื่นเต้นถึงขนาดแบบว่า
<laughs>
หัวใจมันเต้นมันเหมือนจะมันจะกระเด็นหลุดออกมาข้างนอกเลย
เข้าซีนแล้วแบบสั่นไปหมดเลย
มันสั่นมันตาเนี่ย โหโหมันแบบโอ้โหหลายอย่างมาก
<laughs> เซ็นปั๊บนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยไหมฮะ
คือหลังจากที่ได้ดัชชี่ชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับเวทีการประกวดดัชชี่สร้างกลุ่มแฟนคลับให้เราแล้วอะลงมาโอ้โหคนก็กรี๊ดแล้วขอลายเซ็นแล้วรู้สึกได้ว่าตอนนั้นนะคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเป็นเด็กต่างจังหวัดวิ่งเตะฟุตบอลเลี้ยงไก่ชน
อืม อ่า
ไม่มีคนรู้จักพอหลังจากที่ได้ตำแหน่งดัชชี่บอยแล้วชีวิตมันเปลี่ยนเลย
ดังทันทีเลย
มันก็มีคนรู้เจอเริ่มรู้จักมีกลุ่มแฟนคลับที่คอยติดตามเราอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักก็เรื่องเบญจาคีตาความรัก
อือหือ อือหือ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่ง
เรียกว่าเรียกว่าดังจากเรื่องนั้นเลยดีกว่าใช่ไหม
คนรู้จักในเรื่องนั้นมากมากครับจนถึงวันนี้เนี่ยยังมีคนพูดถึงละครเรื่องนี้กันอยู่แบบเยอะมาก
มันถือว่าถือว่าดังเร็วพอสมควร
ใช่ใช่ครับ
เราเราลืมตัวบ้างไหมถือว่าถือว่าเหลิงบ้างไหม
หลงแสงสี
อืม
หลงแสงสีแต่ถ้าการถ้าหลงระเริงจนแบบลืมลืมตัวเองเป็นลืมรากเหง้าตัวเองไหมผมไม่เคยลืมแต่เมื่อพออยู่ในกรุงเทพแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
entertainment มันเยอะ
ครับ
ไปทำงานเลิกกองประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังมีไปต่อลากกันถึงตีสามตีสี่
อ่า จัดเต็มอีกวันหนึ่งก็ไปถ่ายละครต่อ <laughs> มีชื่อเสียงแสงสีก็พร้อมจะจะลุยในกรุงเทพอะฮะเงินก็ต้องมีเยอะนะช่วงนั้นรายได้ดีไหมฮะ
แล้วก็ ไปถ่ายละครต่อใช้ชีวิตอยู่วนอยู่อย่างนั้นน่ะ ครับ มันทำงานเยอะจนแบบบางครั้งเรายังไม่รู้เลยว่าเงินเราเนี่ยมันมันมันมีขนาดไหนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคือจะให้แม่เป็นคนคอยดูแลตลอดถ้าไม่มีแม่ผมคงไม่มีวันนี้คงจะใช้ไปหมดละ
อ่า
เวลาตังค์หมดทีก็โทรบอกแม่เอาเงินเข้าให้หน่อยแม่ก็จะให้ไม่เยอะ
<laughs> เติมนิดนึง
ครั้งครั้งทีละห้าพัน
เหรอ
ไม่เคยถึงหมื่นสักทีนะก็จะใช้เงี้ยพอหมดแล้วค่อยบอกแม่แม่จะคอยเป็นคนควบคุมในเรื่องการเงินให้
อ่าอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คุณนิ่งลงก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวไหม
ด้วยด้วยเรื่องของครอบครัวด้วยซึ่งผมเองเนี่ยจริงๆผมก็มีความความความคิดอยู่แล้วว่าผมอยากอยากมีลูกอยากมีครอบครัวก่อนก่อนสามสิบได้มีเวลาอยู่เห็นเขาส่งถึงฝันแล้วไม่ใช่ว่าเรางอมจนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราอยากอยู่ในช่วงที่เราโอ้ไปลูกเรียนจะจบแล้วไปเที่ยวกับลูกเฮ้ยโหคุณพ่อยังเฟี้ยวอยู่เลยคุณแม่ยังเฟี้ยวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นอารมณ์อย่างนั้นมากกว่าลูกและครอบครัวเนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมแบบเปลี่ยนเปลี่ยนมากกว่าเดิมคือเมื่อก่อนเราจะแบบสุขนิยมสุขของเราไปเลยเราสุขแค่คนเดียวใช่ไหมฮะเราจะมาสุขคนเดียวแบบสุดโต่งแบบนั้นไม่ได้แล้ว
อ่า <laughs> อ่า อืม ครับ
เราต้องวางแผนเพื่อ ลูกเราเดี๋ยวจะต้องเรียนอะไรในช่วงวัยนี้จะต้องยังไงคือต้องต้องวางแผนให้สำหรับลูกและครอบครัวแล้วเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้การใช้ชีวิตที่มันสุดโต่งแล้วก็อยู่กับแสงสีเนี่ยมันทำให้ให้น้อยลง
อืม วางแผน โอ้ มัน เบาลงละครช่วงนี้ครับเล่นเรื่องอะไรอยู่บ้างครับ
ถ่ายอยู่หนึ่งเรื่องครับเรื่องป้อมปางบันโอ้แต่เป็นละครพีเรียดค่อนข้างค่อนข้างจะถ่ายยากอาจจะเป็นแบบปลายปลายปีถึงจะได้ชมกัน
เหรออ่ะจะฝากถึงคนทางบ้านไหมฮะที่ติดตามคุณน้ำมาโดยตลอดนะฮะวันนี้มาเจอในแบบว่าเกษตรกรก็ยังเป็นแฟนๆคุณอยู่นะฮะ
ครับ ครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาตลอดแล้วผมก็ยังเป็นเป็นคนที่สามารถที่จะทุกคนจะจะสัมผัสได้ถ้าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องละครก็ฝากติดตามด้วยถือว่าคนที่เป็น เอฟ ซี สายเกษตรเกี่ยวกับเรื่องเกษตรไก่ชนหรือว่าเป็นเรื่องเกษตรทางเลือกอย่างควายสวยงามเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยก็สามารถผ่านไปผ่านมามาทักทายกันมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ยินดีผมยังเป็นคนเดิมที่สามารถสัมผัสได้เหมือนเดิม
อ่านอกจากการแวะมาที่ฟาร์มรพีภัทรแล้วนะฮะยังสามารถติดตามคุณใน
ครับ
YouTube แล้วก็ Instagram ด้วยฮะ
น้องน้ำรพีภัทรใน YouTube แล้วก็ในเพจ Facebook นะครับก็จะเป็นแบบว่า เอฟ ซี สายเกษตรไปดูในที่ต่างๆอาชีพต่างๆหรือสถานที่เที่ยวต่างๆในจังหวัดนครนายกแล้วก็ใกล้เคียงก็จะเป็นอีกทางเลือกให้สำหรับ เอฟ ซี สายเกษตรด้วยก็ฝากติดตามในช่องทางนั้นด้วยนะครับ
และนี่คือรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังครับ สามารถเจอกับเราได้ทุกวันศุกร์ครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ วันนี้ขอบคุณคุณน้ำรพีภัทรมากเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดยอด